สมมติเจ้าจะระเบียงไปสามเสามันบอก
ครับขอเชิญเข้าสู่ช่องตาชานนะครับ
แล้วก็ตรงขึ้นไป อะไรอย่างงี้ แล้วก็เอเสาตรงขึ้นไปเลยไม่ต้องเอ็ดมุกลงไป
วันนี้ครับตาชานจะไปฉีดวัคซีนนะครับ ไปฉีดวัคซีน
นะ
ป้องกันโควิดเข็มที่2 นะครับ
อัน ก็จะว่าทรงโมเดลลงไป
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้าต่ายนะครับสัมภาษณ์น้าต่ายว่าน้าต่ายจะใส่ชุดนี้ใช่ไหมไปดงหลวงนะ
มันละ เรียกว่ามัน เดี๋ยวถ้ามันตรงๆไป
ไม่
เป็นทรงในนี้มันบอก
อ๋อน้าต่
นี่
ไม่ต้องเอ็ดเจือแห้ง
ถ้ามันแบบว่าเป็นทรง
ายใส่มาแต่ไหนนี่
ไปรำไงอวยพรวันเกิดให้เอ็มเด
ตั้งขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ
โอ
อร์
ไปแล้วก็
้ไปรำอวยพรให้เอ็มเดอร์นึกว่า
แล้วล่ะมุ่งหลังคากะ
ใช่
น้าต่ายจะแต่งตัวชุดนี้ไป
มุ่งหลังคาถึงๆเลย
ฉีดวัคซีนเข็มที่2
ถ้าไปก็ได้นะเพราะว่า
เดี๋ยว
มันไม่ได้ซ้อนหรอมันเฮาต่อเจิด
เขาก็ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้ามว่าใส่ชุด
ไปทางหน้าต่อ
แต่ว่าไอ้เธอมันรับ
ไหนเนาะ โอ
เออไม่
้
มันไอ้เธอมันรับเอา
ได้ห้ามเลย
เห็นย่าที่ยังไม่ถอดเลย
ประตูเอานะ
บางทีอาจ
ย่าที่
ว่า
จะ
ยังไม่ถอดชุดเลย
ไม่ตาบางทีอาจจะใส่ไปเป็นทีมก็ได้เดี๋ยวเขาจำไม่ได้ว่าเราเป็นน้าต่ายไง
แบบว่าดึงเล็ก เสาสามต้นนะถ้ามันสูง แล้วมีเป็นเกิน
โอ้ โอ้สงสัย
ครับหลังคานี่นะ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์
อันนั้นมุ่งหลังคาสีเอาละ
ย่าซิ
เออเดี๋ยวเขาจำไม่ได้
อีก เหรอเออ
เออ บางทีเขาอาจจะแถมแบบ
นี่นะทางเงินทางกอไผ่มันอาจจะ
ปกติอาจจะฉีดอีกเข็มนึงแบบเดี๋ยวเขาจะแถมอีกเป็นสองเข็มแบบเนี้ย
เออ เออคือนางรำเนาะนางรำอาจจะเป็นสามเข็ม
มันมุ่งหลังคาแค่ไอ้เธอมัน
ต้องเป็นแบบพิเศษ
เออ
แต่ว่าคือมัน
หน่อยแบบนี้น่ะ
พิเศษหน่อยเออ
อ่า
เดี๋ยวย่าซิมาค่อยถามย่าซิ
คนไปเบิ่งนะ คนไปเบิ่งแล้วคันนี้ เจอลงมาเลยนี่นะ
แบบ
มันหลับไปทึกกับหลังคามุก
จะบางทีอาจ จะมีความพิเศษนะตา
เอออาจจะมีความพิเศษเนาะ
นี่ไม่ได้เอาชายคาลงไปทางนั้นมุกเลย เอาลงไปทางสระนะหางมัน
นั่นละลงมาทางสระ
แบบ ยังไงล่ะ
แต่ว่าเยอะ
เพราะว่าเราเป็นนางรำเนาะ
แต่ มีเอ็ดโกมเนาะเอ็ดแต่เชิง
เป็นนางรำเป็นนางเอกนะย่าอาซิก็เป็น
ใหญ่น้อยเนาะตัวสูงเนื้อนะ
ว่ายังไง
เอ็ดให้มันสูง
นางเอกน้าต่ายด้วยนางเอกแล้วก็พระเอกก็พระเอกน้อยน้ำมนต์
เพราะว่า ตัวนี้เขายังได้พักนึง ถ้าเราเอ็ดนะ
แม่
พระเอกน้อยน้ำมนต์นะครับถ้าเป็นพระเอกก็
นี่ถ้ามัน โกมมันซ่านเหล็กก็ซื้อแล้วก็มันรับกับประตูทาง
แก๊งจำปาก็พระเอกน้อยน้ำมนต์นะครับ
เออ
แต่หัวหน้าแก๊งก็คือย่าอาซินะครับ
แต่ว่าเสาสามเสาก็ตั้งเงินแล้วก็
อันนี้ก็
เพื่อมัน
น้าต่ายก็เป็น
สูงรับมัน
เป็นรองนะครับเป็นรองวันนี้นึกว่าน้าต่าย
เพราะมื้อนี้ค่อย เข้าใจแล้ววะ
จะใส่ชุดนี้ไป
วันนี้แต่ว่าฮะ
ดงหลวง
เพิ่นจะลดลงมาจากหน่อยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นน้ำมันไหลนะ
ไปที่โรงพยาบาล
ลดลงมา
ไม่ได้เอ็ดเจือแห้ง
มีเกิดมันเป็นแบบนี้แต่ฮะ
ไปที่โรงพยาบาลดงหลวง
แต่ว่าเพิ่นมันโกง
เราฉีดวัคซีน
ลดลงมาจากหน่อย
กลมมุกเนาะ
ค่อย มื้อนี้นะ
ป้องกันโรคโควิด
แล้วก็ไปเยียบเพิ่นไปเบิ่งนั่นนะ
ก็เปรียบเสมือนเรามีไปนุ่งเสื้อเกราะ
คัน หลังคาสูงขึ้นนะ
เข้าไปในสนามรบ
ค่อย นอนนี่
เราใส่เสื้อเกราะเข้าไปกับคนท
ค่อย กำลังคุยกับแม่เอ๊ะอันนี้บ่
ี่ไม่ได้ใส่
เจอลงมาเพราะมันละมาทับมันมุกมัน
แล้วอะไรมันจะปลอดภัยกว่ากันนะครับ
น้อย
มันไม่ได้เอาเจอลงไปทางมุกทางน้ำ
ไอ้คนหนึ่งนอนอยู่ในมุ้งครับไอ้คนหนึ่งนอนอยู่นอกมุ้งยุงจะกัดใครก่อน
หางมันมาทางสามบ่ เอาลงทางสาม
เพราะว่ามันตัวนี้มันกูบอยู่แล้ว
นะครับ เราฉีดโควิด
แต่เอาโกบมัน
ไม่ใช่
น้อยอยู่นะ
เราฉีดวัคซีนป้องกันโรคร้าย
มีอะไรอันมีอะไรเจือลงไปทางมุกอะไร
แต่ว่าเอ็ดแบบว่าในนี้นะส่ง
ขอโทษนะครับ เราฉีดวัคซีนป้องกัน
ค่อยไม่ได้ ไม่ได้รับไม่ได้ไปหน้าไม่นะ
โรคร้ายนะครับป้องกันโรคร้ายนะครับ มันจะ
เข็มที่สอง เข็มสองมื้อนี้นะ แต่ว่าบอกว่ายันนั้นเป็น
มีผลดีกว่ากันนะครับ
ยันเป็นขึ้นโค้งแล้วยันเข้าใจ
มันจะมีผลดีกว่ากันนะครับ
เออ
มาเตียงนะว่าเขาอายุอันนี้นี่เอาไปกินเมี่ยง
คนที่รอโอกาสนี้มานาน
เมี่ยง
คนกินนี่
ลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนเล่าไม่ได้ฉีดนะครับ น่าสงสารเขานะครับแต่อำเภอเราจังหวัดเรานะครับ
เขาเก่งไปบ่
แต่อำเภอเราจังหวัดเรา โอ
ก็มาส้วบเขาลงก็ไปแหละ
เปิดไฟเขียวเลยครับ ทุกวันอังคารครับ ทุกวันอังคารเปิดไฟเขียวเลยนะครับ
ย่างผ่านเด้
น่ายินดีนะครับ
เอออยากเบิ่งเฮือนเด้มันสิเป็นรูปร่าง
กับเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขเขานะครับ เปิดไฟเขียวให้เรานะครับ
ไทยปนลาวลาวปนพม่า
นี่ยายก็
นอนเร่งเด้
จะไปฉีดไหมนี่ หรือยัง
โอ้ยยายย่านตายจักสิย้านโควิดบ่จักสิย้านหมอ
โอ้ยยายสิย้านหมอไปหยังก็บ่เป็นหยังดอกยายผู้ข่อยฉีดป้องกันเจ้าแล้ว
เนาะ
เออ
แม่น
เออ
ข้อยย้านไปเห็นเข็มยาข้อยก็ช็อก
หมู่ข่อยสิ หมู่ข่อยฉีดป้องกันเจ้าแล้วหมู่ข่อยบ่ติดมาใส่เจ้าก็สบายเจ้า
แต่ถ้ามื้อเจ้าขีดกันไว้ เอาละบ่อันแนวใส่แขนคอต้องเล็ง
ฮะ บ่จักมันอยู่ไสลืมเอาอันนี้เอาอันนี้
บ่ได้เอากันไว้เอา
เอาแมส
ก็ดี
เขาว่าคือแขนมักหยังล่ะฮะเอาแมสอยู่
บ่แม่นเขาก็มันก็ดีอยู
เออ่ดีอยู่ก็เอาอยู่เอาอยู่ เอาไป
แต่ข้อยเห็นอยู่ไส เอาของข้อยไปก่อนก็ได้อยู่ในกระเป๋า
เข้าไปหาโอมกับน้ำมนต์วันนี้เขาจะไปวังเยี่ยม ไปวังเยี่ยม โอมน้ำมนต์ก็ไปหาปู่หาย่าเขา บริวารก็เต็มรถตู้เลย
ไปแล้วบ่
ยัง บริวาร ถือว่าบริวาร
แม่นั่นล่ะ
เต็มรถตู้เลย นี่ไปแล้วนี่ ไปแล้วนะครับเนี่ยไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ
เอาโอเคเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไม่ได้ไปนำเด้อไม่ได้ไปนำเด้อรถเมเดย์รถเองนะนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
มีบายบายพร้อมบ่ มีบายบายพร้อมบ่
ห้ามไปก่อน
บายบายพร้อมบ่
เจิมรถไหม
เจิมรถใหม่
อันกระจกมันเปิดไม่ได้เพราะว่าเขาห้าม1 อาทิตย์
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เลยไม่ได้เปิด
เออไม่ต้องเปิด
ไม่
ไม่ได้ไปเฮ็ด
ไป
ว่าแม่นจะว่าแม่นองค์
หยัง ฮะ
เอ้า
เดี๋ยวฮะ
ว่าแม่นองค์มาฮอดกับบ่รถกระจก
ไปกี่คนคะนี่ ฮะ ไปจะคน ไปอยู่บ่ไม่ไปก็ขึ้น เพื่อแอนไปใจ
ครับไม่ได้ไปนำเด้อ
อ้าลุง
เออ ครับ ไม่ต้องเปิดกระจก
ว่าแม่นกระจกเลยรถอ
เออั
น
เขาหากระติดฟิล์ม
เออบ่เป็นหยัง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 
แล้วหนึ่งอาทิตย์เลยรถไม่ได้ห้ามรถ
วันนี้จะไป ดงหลวงไม่ได้ไปด้วย
อ๋อฉีดวัคซีน
บอก พ่อดองเลยเด้อ
คือสิไปไล่ไล่สองสามหมื่นนะเบิดเฮียเบิดแห้งฉีดวัคซีน
เออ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 
เอาอันนั้นไปให้เล่าเราบอก
ใจสิขาด
ฮะ
เอาหยัง
แล้วล่ะ
เอาของฝากเราน่ะนะ
โอ้
เออเอาไปเถอะแล้ว
โอ้ผ้าถุงน่ะ
สิ้นน่ะเขาเจ้าฟ้าสิ้นไปเฮอะน่ะ
ก็แล้วจะเอาไปให้ก็ได้แล้วจะเอาไปให้ก็ได้
มารับตาชาญไปด้วย
โอ้ตาไม่ได้ไปตาไปธุระไป
ของมันแม่ฉีดไปเถอะเราอยู่แล้วใครมาใส่ให้
คือหมอนัด วันที่
โอ้ไปฉีดวัคซีน
หมอนัดวันที่ 24วันนี้นะ
ฉีดไปทางฉีดอยู่
แสดงว่าพวกเราก็ฉีดได้ดิ
ฮะ
พวกผมก็ฉีดได้นะ
กุญแจ
ก็เอาไปให้ก็ได้เพราะว่า
เอาก็
ได้
ยัง
ได้ที่ทุกวัน
ได้ไหม
ได้
อังคารทุกวันอังคาร
อ๋อ
แต่
จะไปเอา
เนี่ย
พี่อ๋อนี่คือจะต้องไปลงทะเบียนกับหมอแอลก่อนแล้วก็ไปฉีดเลย
ผ้าไตรไปถวายอยู่ อันนี้ไปแต่เช้าแล้วนะเพราะว่า
แต่
เพราะว่าผมลงทะเบียนรอคิวอยู่โคราชแล้วไง
มาจ้ะ
โอ้ย
อันนี้ไม่ต้องรอเลย
แต่ต้องลงทะเบียน
ไปแล้วบอก
กลับไปลองนี้
ในบ้านเรา
นี่ก็ได้
ไ
เออ
เนาะ
ปเดี๋ยวจะสาย
ไป
เพราะว่าเขาจะฉีดได้แล้วเราจะเดินทางได้ไง
โชคดีโชคดีเออโชคดีเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยอ่ะโชคดี
ไปฉีดวัคซีน ไปหมดทั้งยาอาชีเลย
เออไปหมดเลย
ไปเป็นแก๊ง
ก็ถ่ายเต็มไม่ได้ถ่ายครับเจ๊กับยาย
เออไปเป็นแก๊งเลยเออ
ไม่ใช่เกิดกูนี่มาก
ลุงคน
ไม่
ว่ะ
ไปเลย
อ่ะป้าแตนก็ใส่แดงลุงก็ใส่แดงนะเมื่อกี้นี่ลุงสองให้ดูลุงก็ใส่
โอ้ยลืม
โอ
แดง
ใส่เกิดพ้อดีมาเลยลืม
เอานะครับ
เออ
เปลี่ยน
ไป
ครับผม
ไปเดินทางปลอดภัยพี่อ๋อเออ
ครับ
โอ้โห รถสวยมากๆ
ดูด้านในไม่เห็นอะไรเลยนะ
เขาไม่ให้เปิด
เดี๋ยวก็แต่งตามมา น้องแนนรู้ไหมว่ามี FC เขาให้ลุงแต่งรถด้วยนะ
ฮะ
มี FC ให้
เดี๋ยวแต่งยังไงคะ
เอาก็แต่งทั้งแม็กทั้งแล้วแต่เครื่องเสียงหรือว่าอะไรยังไงนี่แหละ เยอะเยอะเยอะ
ไม่ได้แต่งยกยวกใส่บ่
ไม่ได้แต่งยกๆไหน
ไปแล้ว
มีแต่งเครื่องเสียง
นะ
ติดเครื่องเสียงด้วย
สีเครื่องเสียงเดี๋ยว เครื่องมีแล้วแต่ลุง
เดี๋ยวมีแป้งทาใช่ไหมมีครีมทาด้วยใช่ไหม
เพราะลุงเลือก ใช่น่าจะใช่
เขียนคิ้วด้วย
เขียนคิ้วเขียนตา
ใช่เขียนคิ้วปะแป้ง เขียนคิ้วปะแป้ง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับขอ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวป้าแตนกับลุงจะ
ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ตาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สะดวกแต่ง เป็นแบบไหนเป็นแม็กหรือว่าเป็นเครื่องเสียงหรือว่าเป็น